ดูวิธีถอดหัวเกียร์นะครับ ไปทำมาใหม่แล้วสวยไหมครับ วิธีฮะบีบแล้วก็ดึง กระชาก ลุก โอเค เมื่อกี้เราถอดไปแล้วรอบนี้คราวนี้เรามาใส่ ใส่ก็ไม่มีอะไรง่าย แค่จับยัดเข้าไป ตรงๆแล้วทุบลงไปกันนั่นเองแต่นิดนึง ตอนที่เราถอดอย่าลืม เอายางมัดไว้หน่อยไม่ให้ตัว ไอ ตัวที่มันล็อก ไอตัวแหวนล็อกพลาสติกตัวนี้ มันหลุดลงไปข้างล่าง นะครับสำคัญเลยตัวนี้หลุดลงไปข้างล่างทีก็ เรียบร้อยเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูก่อน โอเคเข้าแล้ว แน่นละโอเคสวัสดีครับ ลาก่อนหัวเกียร์ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ อยู่คู่รถมาสิบสองปี ไปซะแล้ว ตัวนี้มันแตกครับ ซ่อมไม่ได้แล้วตัวนี้ ผมก็เลยเอาของเก๋ง เอส แปดสิบ มาหล่อใหม่เลย อันตัวนี้มัน ถอดมานานมากเลยฮะ พลาสติกมันเสียเหมือนกัน ผมก็เลยรื้อ เอามาให้เขาหล่อใหม่ทั้งชิ้นเลยฮะยกใหม่ทั้งชิ้นเลย นะฮะ เสียค่าทำไปสองพันสวยกว่าเก่าเลยหัวมันจะเรียวกว่าเดิม เจ้าเก่านะฮะ ที เอ็น ลายไม้นิมิตใหม่นะครับสวัสดีครับ